เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม Atelier Resleriana กันใน อี พี ที่ สิบเอ็ด แล้วนะฮะ อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงอีเวนต์กันบ้างนะครับ ตอนนี้มีอีเวนต์ลงดัน นะฮะเป็นอีเวนต์ Resna and เอ่อ The Hero's Great Adventure นะครับอืมแล้วก็ The Imprisoned Princess นะครับก็คือมีเจ้าหญิงโดนลักพาตัวไปนะครับคร่าวๆเลยประมาณนี้และ Resna ที่จะเป็นฮีโร่นี้ก็ เรียกว่าตามหาเจ้าหญิงเนี่ยกลับคืนมาจากปีศาจเนี่ยประมาณนี้นะ ก็ quest นะครับในอีเวนต์นี้ก็จะเป็นการเล่นเนื้อเรื่องนะครับเพื่อเก็บเพชรนะครับคือมันก็ มีเนื้อเรื่องให้ดูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีต่อสู้บ้างนะครับอืม อันนี้คือเพื่อเก็บเพชรล้วนๆเลยนะฮะนี่เนื้อเรื่องก็ด้านซ้ายนี้เลย เจ้าหญิงเมลูลูนะครับอืมถูกลักพาตัวไปนะครับอืมเลสนาและผองเพื่อนเนี่ยก็พยายามที่จะไปช่วยนะฮะ แล้วก็เราจะมาดูกันว่าช่วยสำเร็จหรือไม่นั่นเองนะฮะประมาณนี้คือเรื่องย่อนะ โอเคในส่วนต่อไปเนี่ยผมจะไปดู mechanic ของอีเวนต์นี้นะครับซึ่งมันจริงๆมันคือการเล่น dungeon นะครับนี่ การจะเข้ามาเล่น dungeon ได้นะครับก็จะต้องมีตั๋วซึ่งตั๋วจะได้จากการทำ quest ปกติที่เราทำทุกๆวันนะครับ quest อื่นๆเช่นลงดันเก็บ อี เอ็กซ์ พี เก็บตังอะไรประมาณนี้นะฮะ บอสใหญ่มันจะเป็น Demon King ตัวนี้นะครับ Growth Apostle นะครับอืมซึ่ง อันนี้คือเลเวลสูงที่สุดนะครับที่ list สิบนะครับบอสจะเป็น Demon King ตัวนี้ อ่ะในส่วนต่อไปนะครับผมจะพาไปดู ของที่แลกเปลี่ยนได้ในอีเวนต์นี้นะครับอืมหลักๆเลยมันคือการลงดันเพื่อเอาเหรียญ เอาเหรียญมาแลกเปลี่ยนของนะครับประมาณนี้ก็จะมีพวกโคคือตังนะครับ Power Up Deal นะครับก็คือเอาไว้เพิ่มเอ่อประสบการณ์เมโมเรียนะครับแล้วก็ลูกกวาดประสบการณ์รวมไปถึงพวกเอ่อ glowing red orb นะครับ glowing blue orb อะไรพวกนี้นะครับ รวมไปถึง orb ธรรมดาพวก light พวก Secret Orb นะครับแล้วก็จะมีมานาไว้ครับของด้วย ในส่วนต่อไปผมจะพาไปลงดันนะครับซึ่งตอนนี้ ที่ผมเวชัวร์เลยนะครับก็คือจะเป็น list สองนะครับอืม และคอมเมนต์ธาตุของดันนี้นะครับจะเป็นธาตุน้ำแข็ง ก็ ขอดูทีมก่อนนะ
よろしくね。
อ่ะผมจัดมาประมาณนี้นะครับก็จะมีธาตุน้ำแข็งประมาณสามตัวไอ้ตะลุงคิดกิฟต์จริงๆเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับอืมธาตุตีเป็นธาตุน้ำแข็งหมดเลย
よし、
แต่ว่าธาตุธาตุไม้ตายมันเป็นธาตุไฟเนาะ
探索開始。
ก็เอาลุงมาด้วยนะฮะมีน้องโตโตริแล้วก็โลโลน่านะครับที่จะเป็นตัวหลัก ของเรา โอเคตรงนี้มีของนะครับได้
これ何に使えるかな？
Celebration Medal นะครับก็คือเหรียญอีเวนต์นั่นแหละนะฮะ อ๋ออีเวนต์นี้เป็นการฉลองนะครับอะไรห้าล้านดาวน์โหลดมั้งใช่ไหมนะครับอืม ก็จะมีเหรียญเฉลิมฉลองแบบนี้ ส่วนในเรื่องของอีเวนต์นะครับ
これ、何に使えるかな？
ก็จะเป็นตามที่ได้เล่าไว้ตอนต้นคลิป แต่ว่ามันจะเป็นเหมือนในเรื่องแบบ what if นะครับ เหมือนคนละจักรวาลอะไรประมาณนี้นะ โอเค ตรงนี้ก็มีของนะฮะ จัดไป ไหนดูซิ ของ rare ด้วยเหรอ มีแอนิเมชันนะครับ นี่
この辺りの素材は大体取り切ったかな。
โอเค
なんだか強そう。
โอ้ เพียบเลยโกอุนินะครับ
敵だ。
แล้วก็ตรงนี้เป็นค้างคาวนะครับ monster ค้างคาวที่เราคุ้นเคย
ロロナ先輩は私が守ります。
ตัดเข้าสู่การสู้นะครับเอา auto ออกก่อน
あ、あれ、これでいい私の番だね。
อ่าผมมีเลสนาตัวใหม่นะครับ
油断しないようにね。
ตัวนี้จะตี Comet นะครับ
次の行動は。
Comet Halation นะครับ เป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็ boost critical ด้วย
行くよ。錬金術の
นี่ไอตัวหนังสือสีส้มๆนะครับ มันคือ critical นะ
はい、守り神よ、
ส่วนอันนี้ ตัวเดิมตัวเก่าตัวเก่งเลยนะครับธาตุลม
私たちのもとへ。
น่าจะเป็นอยู่ tier top ๆเลยของธาตุลมนะฮะ
私の
ยิงทีแรงมากๆ stun กันทั่วหน้า
番だね。どうしましょう。集中していこう。
อ่า เราน้องโตโตริมานะครับ ยังไม่ต้องฮิวใครเราเอาไปทำอะไรดีตี
いつでも行けるよ。
นะครับ
行くよ。
ตีค้างคาว นี่ ไม่ติดคีนะครับ ถ้าติดคีอาจจะตายเลยนะเมื่อกี้นี้
そうだね。頑張っちゃうよ。
เพราะทุกคนได้ buff จากเลสนามาแล้วนะครับ แล้วก็
油断しないようにね。
โรโรนาเราจะยิงน้ำแข็งใส่ ขอเลือกตัวก่อน ถ้าเราเลือกท่าเบานะครับ เหมือนจะ
強そうだね。行くよ。
มี turn เพิ่มนะครับ เอาอันนี้ก่อน
大したもの、こちらが動く番だ。
แล้วก็ตะลุงนะครับเราสามารถตีค้างคาวเอ
多少は本気を出す。
ให้ตายได้นะครับเพราะว่า
前に出る。
turn มันใกล้ถึงแล้ว
これだね。
นี่ แล้ว turn มันก็จะหายไปนะครับเข้าสู่
一緒に攻撃できるね。
turn ของน้องโตโตริ ฮิวกันหน่อย เลสนานะครับ
これにしよう。
อันนี้เป็นเลสนาเป็นเวอร์ชันเหมือนถอดเสื้อออกนะครับ
助かりました。いつでも行けるよ。
มันจะเป็นธาตุสายฟ้านะ
だよ。
ไม่ใช่เลสนาตัวธาตุไฟนะครับ
多少は本気を出すか。
คนละตัวกัน
どうしましょう。行きましょう。
นี่
スペシャルなやつを行くぞ。
ตัดมาที่ตะลุงนะครับ ตรงนี้มีเกราะ
自分の経験を
นักรบเกราะนะครับเรา
信じるんだ。
冷静にな。
ต้องใช้ท่านี้แล้วแหละ
行くぞ。
นี่ พร้อมกับลดความต้านทานน้ำแข็ง
クールに行こう。
私だってやってみせます。本気で
ด้วยนะฮะ อ่า burst ติดนะครับเซเชล่านะครับจัดเลย
行きます。そうだね。守りたいものがだから
ไป
邪魔しないで。
ปับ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  ไม่ตายนะครับ เพราะว่าไม่ได้แพ้ลม แต่ก่อแตกแล้วนะครับ ก็คือ stun นั่นเอง
順風満帆。この調子でいくよ。
อ่า เราใช้
油断しないように思いっきりいくよ。
Comet เหมือนเดิมฮาเลชั่นนะครับนี่ บ้า
ではショータイムといこう。
critical ด้วยนะครับแล้วก็เพิ่ม
負けません。
buff critical ให้เพื่อนๆด้วย
いくよ。
Angel Spirit
輝
น่าจะตุย
やるじゃないか。
ล่อไป สองหมื่นห้าพัน โคตรแรง ไปชั้นต่อไป เดินทางกันต่อคุณผู้ชมครับ อืม ด้านนี้จะมีสอง สอง area นะครับ สองชั้นเนาะ แต่ว่าชั้นนี้เหมือนจะมีจุดเก็บของแค่สองจุดเองนะครับ ถือว่าน้อยนะ เพราะดันปกติที่ผมเล่นเนี่ย มันจะประมาณสามจุด อ่า
いものが取れちゃった。
ได้ของ rare มาเป็น Celebration Medal นะครับ เหรียญอีเวนต์นะ ตรงนี้มีของให้เก็บ ไม่ตัดภาพแสดงว่าไม่ rare นะฮะ
採取完了。
Silver Stone แบบ Celestial นะฮะ โอเค อ้าวนี่มัน
なんだか強そう。
Demon King หรือเปล่า
敵だ。
แม่แสดงว่าตัวนี้คือบอส dungeon แล้วนะฮะ
頑張りましょう、レスナさん。
นี่
シャリステラ先輩、素敵です。
อ้าว โอ้มีสอง wave นะฮะ โอเค มีสอง wave มีสอง wave นะ
気をつけなきゃ。
อ่ะ
次の行動は、
ท่าเดิมครับ Comet Halation นะครับ
よし、疾風の
ยิงเข้าไปและเพิ่มเปอร์เซ็นต์ critical ของพวกเราด้วย
力を合わせましょう。
อืม มันตีเรากันยับเลย
手加減なしです。
นี่ท่านี้ ไป
守り神を
ถ้าหากิน
私たちのもとへ。よし、
Law of the Elements ครับ
一斉に攻撃できるね。
โดนทุกตัว
一緒に攻撃できるね。
ตัดเข้ามาที่โตโตลีนะครับ อาจจะต้อง heal แล้วแหละนะ เอาลุงเอาไป
これにしよう。
ของ heal นี่
礼を言おう。
เวลา heal แล้วจะลด damage ที่ได้รับด้วยนะครับ เป็น buff ที่ดีมาก
みんな、チャンスだよ。
ๆอ่ะตัดมาที่โรโรน่านะครับ
集中していこう。そうだね。
อืม ตัวไหนดีตัวนี้แล้วกันนะเพื่อน
いくよー。輝け。
ตัด turn ครับเขาเรียกว่าตัด turn
やるじゃないか。スペシャルなやつを行くぞ。
อ่ะลุงต้องท่าสองแล้วล่ะ นี่คูฟุตทีเดียวเกาะแตกนะ
俺が頭を冷やしてやろう。
力を合わせましょう。
ฮะเอาไม่โดน
順風満
มีการตีพลาดด้วยเหรอเกมนี้
帆。この調子でいくよ。
เพิ่งรู้นะเนี่ย
疾風の塔のごとくだ。
แม่
ではショータイムといこう。
โอเค
本気でいきます。
อ่ะ มี
多少は本気を出すか。
burst
き、
ใช้เลยดีไหมหรือจะเอาท่านี้
気をつけなきゃ。
ท่านี้ดีกว่า
守り神を
burst เก็บไว้ก่อน
私たちのもとへ。
อ้าวตายหมู่เลย
打ち止めか。
เมื่อกี้ติดขี้นะครับ เอาโหเข้าสู่บอส Demon King นี่แกเองเหรอ
すっごく強そうなんだけど。
อ่ะ มาเพื่อน มันปล่อยสายฟ้าใส่เราไปหนึ่งที
注意しないとね。
และมีคำเตือนด้วยว่ามันจะดุร้ายขึ้นนะฮะ หมายความว่าอย่างไร
いくよ、錬金術の
ไม่รู้ยิงไปก่อนติดชี้ด้วย
力が溢れてる。
นี่ อืม มัน paralysis เรา แล้วก็ยิงโรโลน่าไปอีก นี่เลยชาเลยกู
一緒に攻撃できるね。
อ่ะ โตโตริต้องทำงานแล้วแหละนะครับ
多少は本気を出すか。
ผมเอาตัวฮิวมาเพราะว่ามันใช้ของได้ค่อนข้างไวนะครับ
礼を言おう。
ก็คือไม่ต้องใช้ item ในการฮิวนะครับ
やる気満々。
กด skill heal เลย Angel Spirit นะครับเอาตัวไหนดีตรงนี้ละกันนะครับ
冷静にな。
เอาให้ตายไปเลยไหม
強そうだね。
หรือว่าจะลุ้นติดคีกับตัวนี้ ไม่เสี่ยงดีกว่านะฮะ เอาตัวนี้เป็นตัวตัวไป
スペシャルなやつを行くぞ。
อ่า ตะลุงสามารถตี
注意しないとね。
แล้ว stun ได้นะครับนี่ก่อแตกบึ้บนะครับเรียบร้อย
俺が頭を冷やしてやろう。
อ่ะแต่เข้า turn มันอยู่ดีมัน heal มัน heal ไปพันหกนะฮะเลสน่าติดช้านะครับ ที่โดนเมื่อกี้
本気で
อือหือ
行きます。
Law of the Element ก็ท่านี้น่าจะลุ้นได้มากกว่าสำหรับถ้าไม่ตายนะฮะ
私が守ります。
多少は本気を出すか。
Suppression ก็ไม่คุ้มต้องท่านี้แล้วแหละนะครับ ใช้ burst ไปเลยกับ
私には
Initiate เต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 แกมนะครับอืมชื่อแบบเรียกที่ไรลิ้นพันทุกทีหกพันสองนะครับล่อไปตุย
守りたいものがだから邪魔しないうまくできました。
ถัดมาที่โตโตรินะครับตัวอะไร Demon King เหรอ
気をつけなきゃ。
Demon King turn มัน turn ต่อไปด้วยขอตีสักทีปับนี่
前に出るね。
効率的にいこう。
ติดคีด้วยนะครับมา โอเคมันยิงใส่ฟ้าใส่นะครับ
する。
ตัดมาที่โรโรน่า
私が守ります。
ต้องท่าแรงแล้วแหละนะครับ Angel Spirit นี่
覚悟はできたか。
ต่อเนื่องไปนะฮะกับตะลุง
圧倒的な火力を見せてやろう。
ตะลุงยังไงดีคูฟุตมี stun เกิดขึ้นแน่นอน
容赦はしないぞ。
どうしましょう。
นะครับกับคูฟุตจัดไปป้าบเรียบร้อย
前に出る。クールに行こう。
อือหืออย่างเท่
クールにな。
จังหวะนี้ตัดมาที่โตโตรี่นะครับคงต้องฮิล
一緒に攻撃できるね。油断しないようにね。き、
แต่ว่าฮิลแบบนี้คุ้มกว่า
気をつけなきゃ。
นี่
これを
ใช้เทมกันบ้างนะครับ ไม่ได้ใช้เทมเลย เพราะมีตัวฮิลมานั่นเอง
受け取れ。助かりました。
นี่ เพิ่ม defense มากขึ้นด้วยนะครับ ทั้งกายภาพและเวทมนต์เลยสำหรับไอเทม Healing Bell
体調は万全だね。負 けません。前に出るね。
อ่าเอาน้องไปตีหัวมันสักหน่อย ให้เกิดการมึน
一度立て直さないと。
เลสซ่าติดชานะครับ แต่ว่าเข้า turn ได้
油断しないようにね。
อ่าอันนี้สามารถ heal เพื่อนได้ด้วยนะสำหรับเลสน่าท่าหนึ่งนะครับแต่ผมจะใช้ท่าสองไป เพราะว่าเราเพิ่ง heal ไอเทม
負けません。ちょ、ちょっと怖い。
ซิเทล่านะครับติด burst นะฮะ
行きます。
ลองใช้กันดูไหมเดี๋ยวขอดู
冷静にな。
turn ก่อน
どうしましょう。
อย่างอื่นนี่ไม่ลดเลยนะ
しないとね。
เพราะว่ามันต้านทานธาตุลม ต้องท่าไม่ตายเลยครับถึงจะคุ้มนะ
私には守りたいものがだから
นี่ท่า burst ของเรา
邪魔しないで。
พายุหมุนไซโคลน ก็แรงอยู่นะหมื่นสาม turn มันต้องยอมจริงๆ
ちょっと怖い。
ลบไปห้าร้อยนะฮะ อ่ะโตโตรินะฮะฮิวเมื่อกี้ที่ลบไปห้าร้อยเลย
体調は万全だね。いつでも行けるよ。注意しないとね。えーっと、
นี่ ต้านทานกันแบบนี้ถึงจะสะสม
ありがとうございます。
เพิ่มมาสี่ร้อยยังถือว่าขาดทุน
やる気満々だよ。
แต่ว่าเดี๋ยวมันก็ตายแล้วแหละ
前に出るよ。
โรโรนาสเปเรลเอ้ยไม่ใช่ไอเจ้าสปิริตนะครับมันสเปเรล
大したことでは。
โอเค คูฟุตสามารถทำให้ stun ได้นะครับ
多少は本気を出すか。
stun damage เต็มหลอด max max
前に出る。
ลุย
優しくはできんよ。
ป้าบ
この技は。
気ができました。
อือหือเรียกได้เลยว่าหมื่นตัดมาที่เรสน่าบอกเลยว่า
そろそろ全力出しちゃうよ。
burst ติดเราจะมาจบสวยกับ Sector Seven
行きましょう。次の行動は錬金術の英知
นี่
とくとこれで仕上げ。
โอ้โห ลวดลายเป็นไง
ふう、
ล่อไปสองหมื่น
完璧。
ไปเกิดครับบอกเลยอ่ะเรียบร้อย
探索終了だね。
stage เคลียร์
お疲れ様でした。
จะไม่ได้เพชรนะครับ ต่อให้จบครั้งแรกก็ตามสำหรับ Dungeon Event ส่วนของก็จะที่เห็นเมื่อกี้เลย ในส่วนต่อไปนะครับผมจะพาไป เรียกว่าปั๊มนะครับปั๊มเลยเราได้ตั๋วมาจากการเล่นปกติใช่ไหมของเราในชีวิตประจำวัน ซึ่งถ้าเราผ่านรอบหนึ่งสำหรับการเคลียร์ dungeon นะครับมันจะมี new กับเคลียร์เห็นไหมอันนี้มันขึ้นเคลียร์แล้ว เราสามารถเข้ามาเพื่อ skip โดยใช้ตั๋วได้นะฮะ นี่ ผมมีตั๋วอยู่ห้าร้อยผมจะ skip หมดเลยห้าสิบเอ็ดรอบ จัดไปนะครับของมันต้องเพียบมากแน่นอน นี่ อี เอ็กซ์ พี ไม่ขึ้นนะครับ แต่ได้ของแทบจะเป็นล้าน เป็นล้านเลยเหรอพี่นะครับมา เมื่อได้ของมาที่เป็นเหรียญนะครับเราก็จะเอาไปแลกตรงนี้กับร้านตรงนี้นะฮะ นี่ ใครอยากจะแลกอะไรของอะไรที่ขาดก็แลกกันได้ตรงนี้เลย นะฮะสำหรับผมเนี่ยผมขาดพวก Light Orb นะฮะผมจะมาแลกเป็น Light Orb แล้วกันนะ เอาไว้ในการเพิ่มการเจริญเติบโตของตัวละครเรานั่นเอง ของอย่างอื่นก็จะมีประมาณนี้ผมขอแลกเป็นลูกกวาดประสบการณ์ มาคูณสองมา เหรียญหมด ต้องไปฟาร์มต่อนะครับอืม อ่ะอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับก็ มารีวิวอีเวนต์แล้วก็เล่นให้ดูนะฮะเดี๋ยวยังไง อี พี หน้าทำอะไรกันต่อฝากติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องรอ อี พี หน้าครับ เจอกัน